คุณแม่ร้องได้ช่วยร้องนะครับ สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม มาสายนะครับ
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา รินระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวน ยังอบอวลยวนยี สุดที่จะพัน นา เรือนแพ ล่องลอย คอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ชอบใช่ไหมล่ะ สังเกตเลยว่าทุกคนร้องเพลงได้เป๊ะมากทุกคำนะฮะ เมื่อสองสามเพลงที่ผ่านมาร้องกันมั่วซั่วมากนะฮะ หลายๆคนก็ ฉันแพ้ นะครับผมเข้าใจได้ว่าไม่ทันไม่ทันแต่เพลงเมื่อกี้ทันนะ ทันนะครับทันนะครับ <laughs> แต่ละคนไม่กล้าพูดว่าตัวเองอายุเท่าไหร่นะครับใครยี่สิบต้นๆขอเสียงคนยี่สิบต้นๆหน่อยแล้ว ใครสี่สิบปลายๆขอเสียงหน่อยแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว ครับโลกนี้ไม่มีใครยอมรับสิ่งที่ จะทำให้มาไปไหนอะ ไปทางนู้นมีตังค์ให้ปะล่ะ ถ้าเมียไปเลยอะนะครับ ด้านหลังว่าไงครับด้านหลังขอเสียงด้านหลังหน่อยครับผม